ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนสมองสุบอนครับ ครับมื้อนี้พามาสุขสมจิตฟาร์มครับ บ้านคึมศาสตร์ตำบลคึมศาสตร์ อำเภอหนองสองห้องครับจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเอางัวครับมาซื้อเอางัวมาเหลืองัวไปเลี้ยงครับพี่น้อง มีนี่ สุดยอดนะครับเด้อเด็ดเด็ดเลยครับมื้อนี้ ครับส่วนราคา คันพี่น้องมักตัวใดเด้อครับเด้อเบอร์ผมขึ้นไปนิดๆนี่แหละครับพี่น้องก็สามารถ โทรมาต่อรองได้นะครับเนาะ นี่ครับ โอ้มีแต่คักๆครับมื้อนี้ นี่ครับ <laughs> เอา ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไล่เบิ้งครับ ว่าเป็นลูกพ่อใดเนี่ย ราคาสิอยู่ส่ำใด เป็นตา มวนหูมวนใจบ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าลำตัวนี่โอ้ ถึกใจถึกตาแห้งครับมือนี้ ครับไปพบไปพ่อครับ เจ้าของเพิ่นเลยเนาะครับมือนี้
บี
นี่ครับสวัสดีครับคุณนุครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันกับคุณนุสุขสมจิตฟาร์มอีกแล้วนะครับ สำหรับรอบนี้เป็นงัว ใหม่ทั้งเบิดนะครับแล้วก็มีตังว่าโตเด็ดๆนะครับบอกเลยว่าเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ ส่วนราคาสิเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจากเทละโตครับ อ๋อมื้อนี้นะครับมีงัวทั้งเบิดแม่ลูก โตแม่3โคมแล้วก็สาวน้อยอีก3ตัวรวมเป็น6เบอร์นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากสาวน้อยเบอร์หนึ่งทางนี้ครับ
ครับพี่น้องครับบัดนี้เอ้า ได้หน้าที่อันระทึกใจแล้วครับ
ครับ
เปิดตัว เบอร์หนึ่งครับเอาตัวใดกันครับเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งสาวน้อยตัวนี้ครับ
เอาตัวนี้เนาะ
ครับ
เอาครับก่อนอันดับแรกเด้อครับเด้อ เบอร์ที่หนึ่งนี่ เพื่อพี่น้อง อยากได้ไว้นะครับเนาะ
ครับ
บ่อยากเบิ่งดนขอราคามาก่อนเลยครับ
สาวน้อยตัวนี้อายุ ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ ราคาอยู่ที่ 26,000 บาทครับ
นี่พี่น้อง ราคา 26,000 เอาเป็นตาเอาบ่เป็นตาเอาบ่สิพาไล่เบิ่งทีละหม่องทีละบอลนะครับเนาะ
ครับ
อายุจักเดือนก็ครับ
อายุประมาณ 6-7 เดือนครับ
นี่อายุเนาะความสูงเด้ครับ
ความสูงนี่บ่ได้วัดเด้อครับบ่ได้วัดอีหลีแต่ว่า 120 กว่า
ความสูง แต่ว่ากนา 120ขึ้นอยู่ดอกเนาะ
ครับครับ120กว่าถึงเยอะเดี๋ยว
นี่ครับงัวน้อยเด้อครับเด้อ
บ่ค่อยเป็นเสือกแต่ว่าบ่แคะนะครับ
ที่ เห็นจังซี่ก็ย้อนว่า
โอ้
เฮาผูกไว้ถ่าทายเนาะ
ครับครับ
ปกติบ่ผูก
นี่
นี่ผูกไว้ถ่าทาย
ครับ
เอามาเบิ่งบั้นขาครับ นี่พี่น้องเบิ่งอันดับแรกสิพาเบิ่งทางดากก่อนนะครับเนี่ยเป็นตาตบบ่ <laughs> เป็นตาตบครับ
ตัวใหญ่เด้อครับ
ต้นหางไง
ว่าเป็นเสียกซื่อๆเด้อ
บ่เป็นเสียงเด้อครับพี่น้องเอาบ่เป็นหยังเนาะครับพี่น้องฮู้อยู่ดอก
อันนี้นี่ เห็นแล้ว
บานนี้ลูกพ่ออะไรครับบาน
เพิ่นว่าเป็นลูกหลอดแต่บ่มีใบเด้อครับ
นี่ครับ
คือสองตัวนี้มานํกันนี่
โอ้เนี่ยสองตัวเนี่ย
แต่ตัวนี้มีใบ
ตัวนี้ใบ
แต่ตัวอีกตัวนี้บ่มีใบ
ตัวเบอร์หนึ่งนี่บ่มีใบ
ตัวใหญ่น้อยใหญ่เกินกันน้อยเดียวครับ
เอาเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับบัดเนี่ยแข้งขานี่ถือว่าสักจึกเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ เบื้องหน้าครับ
น้ำใต้น้ำล่างครับบัดเนี่ยพูนอ่ะ เงาอาดลาดเด้ครับนมนี่ซองหาติง บ่มีดอกครับ
ครับ
บ่เห็น
บ่มีตำหนิครับรับประกัน
โอ้โหนหางเลย เครื่องดำปื้อๆด้วยครับเด้อนี่พูนอ่ะ นี่คือเบอร์หนึ่ง
ครับ
เล็บนี่ปอดเลยเนาะ
ครับแดงทุกตัวครับคลิปนี้
สีสองตัวนี่แม่พี่น้องยกคู่รถด้วยครับเด้อ คันแม่นยกคู่ไปนี่ ทับพร้อมกันแท้ๆเนาะ
เดี๋ยวสิบอกคันโยกเนี่ยมีราคาให้อยู่ครับแต่ว่าตอนนี้บอกราคาแยกไปก่อน
เอาเลยค่าแยกก่อนเนาะ
บัดนี้
<laughs> มัวเป็นยังครับ สุดยอดสุดยอดครับโอ้ยเนื้อหนังมังสา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวของกันอยู่
เดี๋ยวเบิ่ง ไปของบ่เอาแล้วเนาะปลดจะเข้านะพี่น้องเนาะ
แม่น ครับ
ครับเบอร์หนึ่งครับเบิ่งอีกรอบนึงครับพี่น้องมาเบิ่งด้านหน้านะครับเนาะ เนื่องจากว่าเพิ่นบ่เคยใส่แบบนี้
ครับ
บ่เคยใส่แบบนี้เด้พี่น้องนี่แห้งดึงแห้งดันเด้
อันนี้นี่ อันนี้ครับเดี๋ยวแล้ว
นี่ หน้าตานี่เขานี่ กะสิมีอยู่เนาะเขาเนาะ
โบดด้วยครับโบดหนาหูโบดคักเลย
ขอบตาขอบหูเต็มพิกัดครับ โอ้เรียบงามครับผมว่าหนังมันหนาครับตัวนี้
ครับแดง
แผ่นหลังกว้าง ครับแผ่นหลังกว้างเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นว่าเป็นลูกหลอดแต่บ่ได้ระบุพอนะครับ
เบิ่งจากลักษณะท่าทางเบิ่งจากสีเบิ่งจากเนื้อจากหนังแข้งขานี่ก็ลูกหลอดแล้วครับนี่
ครับ
มันใหม่ผมตบด่าครับ
ครับตื่นแต่บ่แคร์เด้อนี่
<laughs> บ่แค่ครับว่า
ครับ
นี่
มีบาง
สุดยอด
ท่านว่า
พูดได้ไปคือสิคักเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ บ่มีใบมีหลอดเป็นอย่างคืออ้างนะบางคนก็ถามแต่ว่าบางทีเฮาบ่ได้บอกเสีย 100% แต่มันเป็นแนวทางในการว่าคนขายเฮาเขาบอกมาแบบนี้ ผมบอกตลอดว่าจริงบ่จริงอยู่ที่วิจารณญาณเท่านั้นนะครับ
ครับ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 
เนื้อหนังสำคัญก็ใบหลอด
อันนี้อันนี้มีใบหลอดครับ
แม่นครับ
ให้พี่น้องเบิ่งจากเนื้อจากหนัง
แม่นครับ
ขั้นสมมติว่า มีใบมีหลอดล่ะโตน้อยๆจ่องๆนะ พี่น้องสิว่าจังได
ที่ผมบอกว่ามันคือบ่ให้พิจารณาเบิ่งเอาตามที่บอก
ครับ
ครับสื่อ
จากการผ่านตาผ่านหูครับน่าจะลูกหลอดอยู่ดอกครับ
ครับ ครับ
เบิ่งจากแข้งจากขาจากเนื้อจากหนังเด้อพี่น้องเด้อโอ้งาม
นะครับ
โอ้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองใส่กันมึงเด้เนาะ
นี่ ครับเบอร์1 26,000 บาทครับ
นี่ครับบัดนี้พาไปเบอร์สองครับ
ครับต่อไปเบอร์2
เบอร์ที่สอง เบอร์ที่สองมาทำกันกับเบอร์ที่หนึ่งบ่ครับ
ครับแมนครับมานํกัน
นี่
อันนี้สิตัวใหญ่ก็เบอร์หนึ่งจักหน่อยเด้อครับ
ใหญ่กว่าสมองเนาะ
ครับ
บ่ว่าสิเป็นแข้งเป็นขาเป็น หนาเป็นลึงเนาะครับใหญ่กว่าหนากว่า อันตัวนี้มีหลักฐานนั่นบ่ครับ
มีหลักฐานอยู่ครับ
พ่อใดครับตัวนี้
เป็นลูกไมเคิลครับ
โอ้ลูกเจ้าไมเคิลอายุจักเดือนเนาะครับ
ครับ เกิดท่านว่า65ครับ โอ้เกิดท่านว่า65ตอนนี้ก็ประมาณ
เกิด
10 เดือนครับประมาณ9 เดือนกว่า เดี๋ยวครับมีใบหลอดอยู่นี่
เอาขอเบิ่งใหม่นะครับ
ครับ
พี่น้องอยากเบิ่ง นี่นะครับเด้อลูกเจ้าไม่เขินเด้อเอาหลักฐานครบเด้อครับเด้อตัวนี้ นี่ครับใบเบอร์หลอด
ครับเพิ่นเขียนแต่มือทับนะครับมือคลอดผมกับบวกไปเรียก9 เดือน นะครับก็คือว่าคลอดเพิ่นว่าคลอดทันว่า มันก็ตรงกับใบอยู่
ตัวนี้ เงา
ครับ
สูงน่าจะ โอ้ย125เด้เนาะ
ครับโอ้สูงลูกสูงเด้สูงใหญ่ก็ตัวนั้น
125บวกกันเด้
ครับ
ความสูงอ่ะ
แม่นครับ นี่ แต่บ่เป็นเสียกเด้อบ่แค่เด้แต่บ่เป็นเสียก
คอแข้งขาครับเล็บโอ้เล็บงามครับแม่นี่มือลึงบันไทย
เดี๋ยวเบื้องหน้าจะชัด
บันไทยหนาตึบครับ นี่หน้าตาเพิ่นเด้อครับเขาพอติปิ นี่ครับ มาเบิ่งบันไทยก่อนครับอันดับแรกผม ติดใจบันไทยงวดครับ <laughs> เบิ่ง แล้วบอกหางก่อนนะพี่น้องเนาะพุ่นอ่ะ
อันนี้เห็นนานแล้วนี่
เอา ครับเบอร์ที่2ก่อนสิไปก่อนสิมาครับอีกราคาก่อนครับ
ราคาเบอร์2นะครับราคาอยู่ที่ 28,000 บาทครับ
นี่พี่น้อง
โตใหญ่ด้วยครับบามัน
เบ้ยงัวหน่อยหลายครับเดี๋ยวมึงตำกันมัน <laughs> ตำกันหยอกกันมือนึงมือนึงเลยครับมือนี้
นี่ครับ นี่ครับ นี่นี่ครับเห็นชัดเลยนี่ อันนั้นจังเลยครับเจ้าพึ่งเขากล้องตัวนั้น
<laughs>
แต่บัติปิดท้ายคลิป
นี่ครับหน้าตาเพิ่น หนังหนา เรียบดีบือลึงเครื่องดำพ่นหางครับ เอาเห็นท้ายนี่
แดดมาแล้ว
ถือว่า โอ้แดดกำลังมาพอดีพอดีพี่น้องบ้าน
โอ้อันตัวนี้ กวนเขาไหม
โอ้ตัวนี้มาแย่งซีนครับ
ครับท่านนี้ถึงคิวครับรอก่อนครับ
เดี๋ยวพี่น้องสิฮู้ว่าเพิ่นราคาเท่าไหร่เด้อครับตัวนี้
ครับโอ้
แม่ลูกเด้อครับตัวนี้
สุดยอดเลยครับความดื้อ
เอา เบิ่งตัวนี้เบิ่งคอหนาเล็บหนาดี
นี่
คอหลังเล็บหลังดี บั้นท้ายโค่นหางไงเครื่องดำครับนมนี่ซองบ่เห็นติงพี่น้อง
130ผมว่าเห็นครับความสูง
น้ำใต้น้ำล่างย้อนโอนต้น หยุมติดมือ
ครับเบื้องหน้า
คือความหนาของหนังครับ
ครับ
พี่น้องหยุมติดมือนะครับเด้อตัวนี้ เฉียด103ละผมว่า
ครับสวยหนาสวยเด้หนาไอ้เง้าอาลาดนี่นะครับนี่เบื้องหน้านี่
เอา แดดมาพอดีครับพี่น้องเบิ้งคักๆบัดเนี่ย
มาดีครับนี่ ตัวใหญ่นะครับ
ต้องยับออกได้หลายมุมกันเนาะ
โอ้เล็บงามเว้ย
นี่พ่นดี
ครับ
เบอร์1เบอร์2เพิ่นดีพ่นดีทั้งสองตัว แม่นบ่
ครับแมนครับ
เนี่ยมันพ่นดีทั้งสองตัวครับ บัดนี้ความหนากะสูสีกันความหนาแต่ว่าตัวนี้ได้ใหญ่กว่าแค่นั้นเด้อครับเด้อ
สูสีครับ ใหญ่ก็ ครับ
เรื่องอื่นบ่แพ้กันจักแนว
ครับ
แต่ตัวนี้แค่ได้ใหญ่ขึ้นมา
ครับ
บันท้ายเนี่ยโอ้
นี่ครับเปรียบเทียบกันเบื้องไก่เคียงกันอยู่เด้
พี่น้อง ห้องเดียวกันครับ
นะครับนี่มาเบื้องท่านี่ครับนี่
บัดนี้ คันสมมติพี่น้องเฮาเสียไป เบอร์1 กับเบอร์2เด้
นี่ครับ เบอร์1 26,000เบอร์2 28,000นะครับ
เป็น
เป็น 54,000
40,000 50,000 54,000
ครับ ถ้ายกคู่นี่ ถ้าอยู่คูค่อยคุยหลังไมค์ครับ
เอา
นี่ครับนี่เบื้องหน้าชัดๆเนี่ย
บ่ได้คำนวณ
สวย ก็บ่ได้คำนวณบ่ได้ตั้งตัวมากครับจับจูดเลย
<laughs> ไว้ตั้งตัว
นะครับแต่ว่า
นี่
ราคาน่าสนใจครับบ่ว่าถือว่าแพงดอกแต่ว่าน่าสนใจ นะครับ
เดี๋ยวข้ากะแล้วแต่พี่น้องเด้อครับเด้อผมก็สิพาเบิ่ง
ครับ ครับ
คันพี่น้องมักก็โทรมา
ถือแพงอยู่ในใจพี่น้องนะครับแต่ทางฟาร์มบอกเลยว่าน่าสนใจ
สิมักโทรมา เพราะว่าคนเฮามักบ่คือกัน
แมนครับ
บ่เลี้ยงความหนานี่ลางคนมักตัวนี้
นี่ครับคือไอ้กับน้องบ่ครับเบิ่งเอาเด้อคือไอ้กับน้องครับบักคักเลย
นี่ ตัวนี้แต่ไหนก็พอดีครับตัวเบอร์หนึ่งนี่
ครับดี
เบิ่งหนาคักเด้อครับตัวหนึ่งนี่
ครับ
แน่น แน่นแน่น
นี่ครับเบิ่งยืนโอ้ยืนคู่กัน
ทับทับ
นี่แหละบ่ได้ตัวเด้เนี่ยมามกันอีหลีน่ะฮักกันคักนี่ครับนี่ฮักกันแห้ง
อ่ะ เคยได้ยินสุภาษิตบ่ ภาษาอีสานง่วงงามครัว
งามคู่
มันก็สิได้
ครับ
ก็สิเห็นจากจังซี่ได้เนาะ
ครับตัวละ20กว่าพร้อมกว่าพร้อมเด้แล้วก็บ่แม่นงัวไทยพร้อมเป็นงัว เป็นว่าเลือดดีไปถือว่าเป็นเลือดว่าเลือดดี
นี่คือง่วงงามคูเลยพี่น้องอยู่นี่อยู่สุขสมจิตฟาร์มนะครับเด้อ
ครับงัวงามคู ครับผู้ใดท่านกับท่านเด้อครับ
เขามาเบิ่งเอากับเขามา
ครับ
นี่คือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองครับ
ครับเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ครับบัดนี้เบอร์สามยืนเฮ็ดตุสุ
คือหมูตุน
โอ้ย
ว้าว
เกิดมาพ่อเนี่ยเป็นสาวเฒ่าแล้วพี่น้องบาดเนี่ย <laughs> เบิ่งเหี่ยวเมิด
ว่าเป็นเสียกเด้อครับ
หนังข้ อกะย่นย่นบัดนี้ขาตากระดำขอบหูกระดำ
ครับ บ่ได้
หน้าขากระดำ
ครับ
สีนี่สีทอง สีทองได้พอถึงแดดเพิ่นเหลี่ยมได้ตัวนี้เนาะ
ครับ
เนี่ย
หัวโลนเด้อครับ
อันล้วนแต่งระหวานบ่
โบด หัวโลนกุดอาจจะกุดเขา
โอ้แต่งไว้ตอนน้อยๆพุ่นเนาะ
เลี้ยงโบดนี่โบดทุกส่วนของร่างกายครับ
ครับลูกพ่อได้ครับเบอร์สาม
เป็นลูก KF31 ครับ
มีพี่น้อง
แต่บ่ได้ใบมาเด้อ
ว่าตามเพิ่นว่ามา
คือเก่าครับใส่วิจารณญาณคือเก่าการที่บอกก็คือบอกเพื่อเป็นแนวทางว่า เพิ่นว่าเป็นพ่อนี่ นะผู้ขายเพิ่นว่าเพิ่นบ่เก็บใบไว้ นะครับบอกเพื่อเป็นแนวทางนะครับ
ครับผม ครับ
บ่ได้ว่าให้เสีย 100%
ครับ
นะครับ
ราคาครับ
เบอร์3นะครับราคาอยู่ที่ 32,000 บาทครับ
ดำเต็มเปี้ยครับเครื่อง
แมนครับ อันนี้คือว่าเลือดสูงนะครับ
สีถือแสงแดดเหลี่ยมยาบๆครับตัวนี้บ่แม่นสีแดงครับมันสิออกทองๆประเภทข้อนี่
ครับ
เบิ่งพี่น้อง หนาย่น บือลึงครับ หน้าขากระดำ คอบ่มีบาดบ่มีแผลเล็บดี
ครับ
เปิ้นขาใหญ่บันท้ายหนา
อย่าให้เบื้องหน้าชัดๆด้วยครับหน้าสวยแห้ง
เบิ่งได้บ่หนานี่
เบื้องไหน
นี่ <laughs> นี่คือหนา
อัน บ่แม่น
บัดนี้
ครับ
ผมสิไปเบิ่งผมสิตบดาบไม่ใช่ตบบัดนี้
บ่รู้คือกัน
มันหนาปะเนี่ยเบิ่งเบิ่ง
บ่แค่เด้อแต่แค่บ่เป็นเสียก
พุ่นน่ะพุ่น อ้าวหยอกกันบัดนี้ตำกันมานึ่งมือนืด
นี่ครับ
เอานี่คือบ่เป็นเสียนะครับพึ่งสิมัดมาทายนี่มันบ่
ครับบ่เป็นเสียก ครับครับแมนแมนนี่
เอา
นี่เอายืนใกล้ๆก็ได้ครับ
มาทางพี่ก็ได้
ทางกันเออนี่
นี่งูนี่งูน้อยก็ธรรมดานะครับแหงดึงแหงดินแหงดัน
นี่ครับ นี่เทียบเบื้องว่าแตกต่างกันกับตัวนี้บ่
อันนั้นเบอร์หนึ่งกันป่ะ
ครับแม่นี่มาเบื้องหน้าทางนี้ครับนี่แม่นี่เบอร์ 3ครับ
อันเบอร์หนึ่งนี่เบอร์สาม โอ้มันก็ต่างกันหลายแล้วเนาะ
นี่ครับ นี่ครับมาเบื้องหน้าชัด
เบอร์นี้จักเดือนครับ
งัวประมาณ8 เดือนครับ 8-9 เดือน
ประมาณ8 เดือน
ครับ
ความสูงนี่ท่านวัดไป
ความสูง130บวกแน่นอนครับ
เห็นแน่นอนมันบ่
เห็นแน่นอน
เอานี่เด้อครับเด้อ
ครับ
ประวัติ
โอ้นี่ครับ
เว้าผ่านมาหมดบัดนี้ลำตัวพี่น้องเบิ่งเอา ตัวนี้ได้ยาวได้หนา
ครับ
ประเภทอากา บ่สอดครับ
บอกเลยครับตัวนี้ บอกเลยว่าราคาน่าสนที่สุดในคลิปนี้ตัวเนี่ย
เขาบอกราคาไปก่อน บอกเลยเนาะ
ผมบอกเลยครับ
บอกแล้วผมลืม <laughs> ผมปฏิถามอีกนะพี่น้อง
เบอร์3 นี่ราคา 32,000 ครับ ลองไปเทียบกับ ว่าตัวต่างๆเบิ่งว่าได้ราคานี่บ่ นะครับจากหลายๆหม่องนะครับจากหลายๆสถานที่
ลูกระดับนี้เนาะ เอา
นะครับ
ใบมีบ่มีก็สร้างตัวพี่น้องเบิ่งจากเนื้อหนังมังสาเนาะ
ใบบ่มีครับ ครับ
บ่ได้ ขายกันอยู่ที่ใบครับขายกันอยู่ที่งัวนี่
ครับ เนี่ยครับหนางามแห้งเนี่ย
เบิ่งกันตามเนื้อหนังมังสาครับ
นี่ครับหนางามแห้ง จริงๆอยากเปิดร้านก็นี้แต่ว่าเปิดหมองพี่น้องซื้อเราไปต่อยอดได้ดีก็
เอาแบบให้พี่น้องได้ไปไว้
แม่นครับ
พอพูดมักผู้เพิ่นมักงามๆจังซี่ก็
แม่นครับ
เพิ่นก็จ้องอยู่เด้
ครับ
เพราะฉะนั้นเพิ่นบ่จ้องเด้
แต่ละตัวนี่ลดได้น้อยได้หลายแล้วแต่ตัวเด้อครับ
เดี๋ยวแต่สิโทรมาคุยกัน
แล้วแต่ตัวแล้วแต่เบอร์ บางเบอร์ก็ลดได้แน่บางตัวก็ลดบ่ได้นะครับ ส่วนสิลดได้บ่ได้อยู่ที่การคุยกัน ครับ การคุยกันเท่านั้น
อ่ะ โอ้
นี่ครับ
หยุมติดมือ <coughs> พี่น้อง
นี่ครับ
รับรองว่าหยุมติดมือครับหนังหนาพี่น้องหนังหนา
รอบนี้มีตาแดงๆเลยครับ
จะเด็ดเลย1 2 3ประเภทเทียบๆแล้วครับพี่น้อง
1 2 3นี่เมาส์หมดก็ได้ครับ
เมาเหมือนจะค่อยบอกกันเนาะ
ครับเมาส์หมดมาเข้ากัน
โทรมาหลังไม่ครับ
ครับ
เอาหมดฝูงเลยนี่ก็ได้ครับนี่ไปตั้งคอกตั้งฟาร์มครับ
ครับ
ให้ว่าคนไปเบิ่งหมดตำบลพนละบ่อยู่คอก <laughs> ลูกงวดจะได้คอยมาอุบัติบายซะเนาะ
นี่ครับจังซี่
นี่ สุดยอดเอาบานนี่สิพาไปเบิ่ง
เบอร์ ต่อไปเข่าหมวดแม่ลูกครับ
หมดไหมลูกครับบานเนี่ย
ครับ
ครับพี่น้องครับเบอร์ที่4เป็นชุดแม่ลูกลำดับที่4ครับแม่ลูกลูกแม่ลูกประเภทหนาตึบครับ
นี่
เอาอันดับแรกครับลูกมาก่อนครับลูกพอได้ครับ
เป็นลูกซูเปอร์แมนครับ
ปาดพี่น้องแดงคักแดงเนี่ย
เป็นลูกซุปมีใบหลอดนะครับ
อยากยุ่มจังบาทเนี่ย
ถ้าได้ใบมาก็ ที่กำหนดมือได้
ซูเปอร์แมนลูกซูเปอร์เอ็ก
ประมา
นี่หลานซูเปอร์เอ็กลูกซูเปอร์แมนด้วยครับเด้อ
ณ 2 เดือนกว่านะครับ
อายุ2 เดือน
ครับ
ไม่อยากยิก <laughs>
อายุ2 เดือนกว่าเก่งแห้ง
ตาหนึ่ง
เป็นแม่ลูกแรกนะครับ
ได้สด
เห็นแม่นี่บ่ได้หนาแดนนะครับคือหนาเป็น
แม่
นี่
ขนมันออกขาวๆ
งอก ครับเป็นงอกขาวซื่อๆแม่นครับแต่บ่แม่นหนาแดนนะครับ
เป็นงอกคือกับข้อเพิ่นเนาะ อายุ2 เดือนระดับนี้ครับสัวได้8-9 เดือนสมูเขานี่มันโอ้
ยาวเด้ครับยาวอาลาขนาด2 เดือนกว่า
แม่สูงหลายไปเลยครับ
แม่นี่ประมาณ138 139ครับ
แม่สูงอยู่ระดับนี้นะครับเด้อ
แล้วก็แม่มีนมติงพร้อมนะครับสำหรับผู้รับได้
นมติงทางไหนโอ้นี่
หรือผู้ซีเรียสเรื่องนม
ด้านหลังครับ
ครับ
นี่ ผู้บ่มักติงกะ
กับพริกครับกับพานครับ
ผ่านๆเนาะ ผ่านผู้บ่มักติงนะครับเด้อ
ครับ
มีนมติงครับแต่ว่าเครื่องดำปื้อๆเป็นงัวลูกแรกนะครับได้สด
ครับ เป็นงัวลูกแรกครับ
แม่โอ้คนหางไงนี่พี่น้องเบิ่งคนหางไงจังซี่นี่ให้ลูกงามเห็นบ่นี่พี่น้องนี่ ตัวนี้โคนหางไงบรรทายลามดี ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำครับเล็บเห็นอยู่นี่บ่มี บาดบ่มีเปื่อยด้วยครับเด้อบ่เปื่อยบ่บาดบ่มีแผลเนาะครับเนาะ นี่ครับเบิ่งรอบๆจักหน่อยพาพี่น้องเบิ่งคักๆก่อน นี่ครับเล็บอ่ะ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเบิ่งไปพร้อมกันนี่คือเล็บนะครับเนาะ น้ำล่าง เอาครับ บัดนี้
ลูกไปแล้วครับเดี๋ยว
ไล่ลูกมาเลยครับบัดนี้สิถามราคาให้พี่น้องฟังบัดนี้
นี่ครับลูกกับคีดื้อ
ครับแม่ลูกลูกแม่ลูกแรกครับลูกของเจ้าซุปเปอร์แมนนี่อายุ2 เดือนนี่ เปิดราคาไปหลายมันเลยครับ
แม่ลูก เบอร์4 นะครับ
ที่ 4
ราคาอยู่ที่ 42,000 บาทครับ
อ๋อพี่น้อง ราคานี่ครับ
ครับ
42,000 พี่น้องได้ลูกหนาๆแล้วก็ได้แม่ที่ส่งลูกเก่งๆเป็นตาเอาไปเป็นนอเป็นแนวมันครับงัวให้ลูกดีๆจังซี่ครับ
เก่งครับ
พี่น้องครับ สื่องัวแม่ลูกมันดีจังซี่ล่ะมันเห็นลูกเนาะพี่น้องเนาะ มันเห็นลูก ว่าเพิ่นส่งลูกได้แบบใด นี่ครับการันตีเลยครับแม่เพิ่นการันตีมาให้เรียบร้อยแล้วครับนี่
ถือว่าลูกเก่งมากเลยครับกู
นี่ คือพันธุกรรมของเพิ่น
นี่ เนี่ยเบื้องหน้าชัดๆแล้วลูกหน้า
ซึ่งเพิ่นเกิดกับเจ้าซุปเปอร์แมนนะครับเด้อตัวนี้นี่
นี่
พูนอ่ะแม่มานี่ให้หยุมข้อจากบาทบ้างนะ
จับดื้อเด้ตัวนี้จับได้บ่บุ
จะไปหรอเรียน
บ่ได้ดอก เห็นแล้วล่ะ
อ้าว
อันแม่นี่เป็นสัตว์แล้วนะครับแต่บ่ผสมให้เพราะว่าคิดว่าลูกยัง2
อุ้ย
เดือนกว่า
บรรทายไหมบรรทาย
แต่ถ้ารอบหน้า ประมาณ3 เดือนค่อยสิผสมครับแม่น
เปิดเลยเนาะ ครับบัดนี้
โอ้เบอร์5ครับ
ครับเบอร์ที่หาครับให้ไล่ อันนี้คือ signature ของฟาร์มมันบ่
ครับแมน
ต้องแบบนี้เห็นบ่
แม่โสดลูกสวยคุณหนูกลับมาแล้วครับ
แม่สดลูกสวยลูกต้องแบบนี้ครับ
ครับ
มาแล้วครับบัดเนี่ย
กลับมาแล้วครับบาทเนี่ยี
ม พี่น้องมันลูกพอได้เอา ลูกพอได้ครับ
อันนี้ก็บ่มีใบหลอดเด้แต่ผู้ขายเพิ่นว่ายืนยันเลยว่าเป็นลูก KF31
ปาด
นี่ครับดื้อสุดยอด
โอ้ยคุณ
บ่ย่านครับ
บ่มียานคนเหมือนพี่น้องโอ
ครับแมน้
ยเดี๋ยวเบิ่ง <laughs> เอาจากบาทเนี่ยเถาะ เบิ่งโค่นหางครับ
เบิ้งโลก่อนนะครับเนาะ
ย่างเบิ่งก็ได้ได้ละมันเดือ เบิ่งลูกว่าไงครับนี่
เบิ้งโลค่อยๆเบิ้งแม่
บืด KF68 ว่าติ
ครับเคฟ 31ครับ
จักเดือนครับนี่ จักเดือน
8 เดือนเนี่ยครับ
8 เดือน
8 เดือนโตบักไง
บืดสูงนี่ชน
โอ้ผมว่า130
สีครับเพราะว่าเกือบสีไล่ผมได้นี่
แม่นวะ เอาทีมตาม135ไป
เอา
ยักกี่ไร่
137เห็น
แม่นบ่
ครับผมกะ
เดี๋ยวผม เนี่ยครับ แม่ลูกแรกเด้อครับ
เบิ่งโค่นหางแม่เพิ่นครับโค่นหางจังซี่ให้ลูกงามพี่น้อง
ครับ
<laughs> นี่ครับมันต้องแบบนี้ครับสุขสมจิตฟาร์มแม่ลูกลูกแม่ กลับขึ้นมาแล้วครับบัดนี้
กลับขึ้นมาแล้วครับ แม่สดลูกสวยในตำนานครับ
มาคือดื้อคักแท้ละบัดนี้แม่ แค่สิเบิ่งได้ละบัดนี้
เบิ้งนี่ครับกลับมาแล้วกลับมาแล้วเดี๋ยวเลยมาหาแม่ แม่ก็ลูกดิสิโตทอกันเหรอเนี่ยครับ
แม่คันแม่น้ำหนักนี่น้ำหนักลูกหลายกว่า
8 เดือนซ้ำนี่ซัวฮอดผสมนี่ผมว่า สร้างครับ
เบิ่งน้ำใต้น้ำล่างครับเอาล่ะยืนจะข้าวหนึงยอยอหยุดหุยุดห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 ยุด
หย ด
โอ้ย ให้คนเบิ่งแน่
หยุดแล้วครับหยุดแล้ว มาเลยครับ
เอาผมจะเบิ่งน้ำล่างเพิ่นเพี่ คนหางเห็นแล้วครับ บรรทายเห็นแล้วเบิ่งน้ำล่างไม่
นี่ เบื้องหน้าเบื้องหน้า
คอขาครับบัดนี้
ใหญ่ทุกส่วนครับบ่มีหม่องใดที่มัน หน่อยเลยมีแต่ใหญ่ล้วนๆครับ
หนาตึบ ลูกแรกซ้ำติ
ลูกแรกครับย่าผ่าเลยครับพี่น้องแม่กระทับเราได้ครับทับในเดือนหนึ่งแต่ทับตัว
แม่ทับผ่านเดือนหนึ่งทับโค้มโต
ใช่ครับ
แม่ก็เชื่องดีเนาะ
แมนครับ
บัดนี้แม่สูงหลายไปเลยครับแม่
140บวกครับ
แม่สูง140บวกลูกแรกครับ
แมน
พอเชียงขาเบิ้งของแม่ก่อนเด้อครับเด้อบัดนี้ แม่นี่ก็คุ้นดีเด้อเนาะนี่
ครับแมนแม่กับโต
คุ้นบ่คุ้นเบิ้งเอาครับนี่
แม่กับโตใหญ่
เนี่ย คุ้นบ่คุ้นครับมันดมกล้องผมนี่
ครับ
<laughs> เบิ้งขาเด้อครับเด้อโอ้แม่นี่มันคุ้นทั้งแม่คุ้นทั้งลูกตัวนี่แม่ เป็นตาอยากได้เอาไปเป็นนอเป็นแนวแห้งแถบบัดเนี่ย แห้งเบิ้งแห้งอยากได้คักได้พี่น้องบาดเนี่ย เครื่องดำปื้อๆคนทางใหญ่นมดีบ่มีติงครับหัวแหลมปิลิตปานหัวลูกปืนนมอ่ะ คอกะดี
ว่าเป็นลูกสูงแล้วแม่แห่งสูงก็ลูกหลายเด้อครับ
ขั้นเฉียวเว้ย
แม่นตีเลยครับ
<laughs> บ่ติง
บ่ติงบ่ย่าน
<laughs> ขั้นเฉียววะ ครับบาดเนี่ย ให้พี่น้องไปเลี้ยงซ้ำไหนครับดิ
เอาบอกราคาไปก่อน
บ่ครับ
ครับ เบอร์6นะครับ ซื้อ2รุ่น3ราคาอยู่ที่ 69,000 บาทครับ
ป๊าด
พิจารณาเบิ่งครับ
69,000ลูกแบบนี้ครับ ประทับตาไว้ให้เลยพี่น้อง อันนั้นตัวประทับตาให้แล้วครับ
ตาลูกนี่
บ่ผิดหวังครับขันผมประทับตาให้แล้วนี่
ครับ ตาตีลูกเนี่ยเท่าใดแล้วนะครับ
บ่ผิดหวังครับโอ้โห
ตาลูกกับไปเท่าใดแล้วครับราคา
มือนี้มันบ่แดดครับฝนลิ้นนี่พี่น้องนี่ฝนลิ้นนี่ อันนี้มันเป็นเบอร์ที่6เพราะว่า เบอร์ที่5มาเป็นเบอร์ที่5
เบอร์ที่หาด้วยครับเบอร์ที่หาครับ
เบอร์ที่ 5นี่เบอร์ที่5นี่ครับมันเบอร์ที่6
ครับมีไทยแค่หาเบอร์
เพราะว่าเบอร์หนึ่งเพิ่นจองพอดี
ครับ
ก็เลยบ่ทายเอา
แมนครับ
ที่จริงเป็นเบอร์ที่ 6บัดนี้เบอร์หนึ่งเพิ่นเอาแล้วก็เอาเป็นเบอร์ที่5แทนเด้อครับเด้อ
แมนครับ ครับ ครับก็เลยตัดเหลือหาเบอร์
เลยตัดเรียกหาเบอร์ครับ
ครับ
เอาบานนี่ครับ คลิปนี้ ผู้ใดเบิ่งพ่อผู้ใดเบิ่งศพถือว่าบุญหูบุญตา
ครับ
ได้ของงามๆจังซี่ครับพี่น้อง เอาไปประดับคอกประดับฟ้าประดับค่ายครับ
พี่น้องครับเรื่องง่วงงามๆแบบนี้หาบ่ยาก หาบ่ยากครับ
หาราคาสุนี่เบิ่ง
แต่ราคาที่น่าสนใจนะครับ ที่น่าสนใจ สิถือสิแพง
โอ้ย
คู่นี้นี่พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ
แล้วเบิ่งพี่น้อง
ตาลูกมันนี่บ่บอกดอกว่าเท่าใด
เฮ็ดจังไดก็ได้
นะครับตาลูกมันนี่ถือว่าราคากับมูลค่าสูงแล้วนะครับ พอมาเป็นแม่ลูกราคานี่พิจารณาเบิ่งเอาว่าถึงตัวละ 30,000 กว่านี่ พอสื่อบอ นะครับซึ่งทางฟาร์มบอกว่า ราคาพอฟังส่วนที่ถือสิแพงพิจารณาเอาเท่านั้นพี่น้อง
กายพ่อซื้อเหรอครับ
ครับ
อ่ะ คลิปนี้ญาติกันผู้ใดญาติก่อนเดี๋ยวก่อนเด้อครับเด้อ
ตีเป็นราคาแม่ทองว่างนะครับส่วนที่ทองว่าทองอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งมันก็ มันหนากว่าหมดสุดตัวแล้วครับอยู่เด้นี่
นี่ครับ แล้วก็เชื่องครับ
น้ำหนักนี่สั่งแซงกับแม่นี่น่าจะหนักกว่าแม่
ถ้ามีผู้เฒ่าผู้โถหรือมีหลานหน่อยยางกายจังสิบ่ต้องย่านว่าสิตามสิส้นมีแต่สิเลียแลบๆนะครับ
คุณทั้งแม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่กับคุณคักคักลูกกับคุณคักคมนี่ เป็นตาเก็บไว้อยู่ครับพี่น้อง
นะครับไปยืนเฮี้ยงข้างกับบ่เตะบ่ถีบบ่ส้นเด้อ
ท่านแม่นผมเนี่ย ได้ไปนี่บ่ยอมปล่อยแล้วเนี่ย
ครับ
คือว่าเบิ่งของงามนี่เนาะเขามักง้ออยู่แล้วบ่
นี่ครับเบิ้งมุมนี่
คันเบิ่งไงๆงามๆเสียมันก็มีแห้งตา มันเต็มตาเต็มใจเฮาดี
แม่นครับเต็มตา
นี่ครับนี่เบิ่งเปียงนี่ เบิ่งอย่างนี้ก็บ่เบียครับมันมีความสุขไหมพี่น้องความสุขไผความสุขมันเด้อครับเด้อ
ครับ นี่ครับ
ผู้มักนกเขาก็ เบิ่งตุ่มนกเขาเพิ่นก็มีความสุขครับ
นี่
ผู้เลี้ยงงัวมักงัวเบิ่งงัวงามๆสิครับมันก็มีความสุขนะครับเนาะ
นี่ครับ
นี่ความสุขไผความสุขมันครับเว้าใส่ใจผู้มักเด้อครับเด้อ เว้าใส่ใจผู้มัก นี่ สุดยอดครับบ่มีคำบรรยายหยังอีกหรอก เบิ่งไปตามนี่แหละครับนี่
สิมีปานตรงนี้นิดเดียวนะครับ
ประทับตาให้แล้วครับโอ้ยว่าแต่เนื้อหนังระดับนี้เอาแต่สิปานยังว่าคันเนื้อหนังแบบนี้แบบบ่ได้งึดเลยว่ะ
นี่ครับ ปานเงินนะครับ บ่มีตำหนิ
งามครับ
นะครับตำหนิบ่มี นะครับ
เอามีกันสำนีเนาะ
มีเท่านี้ครับ
บ้านนี่ สุดท้าย
สุดท้ายคือเก่าแหละครับคุณหนูกะสิพยายามหางัวให้พ่อแม่พี่น้องเห็นห่างๆไปโดนๆเนี่ยว่าเป็นหยังได้ครับ หางัวให้ตลอด
ซุ่มซุ่มบ่
ซุ่ม
อ๋อ
คือเขาคัดแล้วคัดอีกนะครับคันแพงเขาก็บ่แพงหลายเขาก็บ่ซื้อมา
อืมอืม
เขาสิซื้อมาหม่องที่คิดว่าพี่น้องไปเลี้ยงแล้วไปต่อยอดได้
อืมอืม
สิว่าสิซื้อไปหยังก็สร้างสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขายนะครับข้ามาก่อนสิฮอดมือขายเนี่ยต้นทุนเฮาสูงส่ำใดนะครับ
อืม
ถ้าที่ยิ่งต้นทุนเฮายิ่งบ่สูงเนี่ยนอกนั้นก็คือกำไรครับถ้าเฮาเลี้ยงไปนะครับสำหรับมื้อนี้คู่หนูก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
เด็ดเด็ด
ครับ สงสัยอีหยังสอบถามได้นะครับบ่ซื้อบ่หาบ่เป็นหยังครับ
โทรมาเลยโทรมาเลย เออ
นะครับ สอบถามได้คู่หนูให้คำปรึกษาได้ตลอด
ครับ ครับ
สำหรับมื้อนี้คู่หนูก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับ เด้อ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ